โรคไข้หวัดนกนี่อันใดร้ายแรงกว่ากัน
คือบ่มีโคโยตี้คือเขาครับ
อ๋อเขาเขาอยากได้โคโยตี้
ครับ
อยากได้โคโยตี้มันสิยากหยังอ่าเจ้าเป็นเสาเด้อเป็นเสาอ่าอ่านุก เจ้าเป็น ดาวเต้นโคโยตี้
จริงๆแล้วนี่ผมเต้นบ่ค่อยเป็นนะครับผมเนาะเพราะบ่เป็นแบบ
เออพอเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอายสอนให้อายสอนให้ เออ อ่าดนตรีมา
อ๋อตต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 
อ๋อไม่ยาก
ครับ
กูปวดแอวกูไปแล้วนะฮะ
มัน
เขาเป็นเสา
ครับครับมันมันจังไหนก่อนครับมันจังจังสี่บ่
เอออ่ะข้าสัน
สี่บ่ จังไหนครับ
เอาไหมเอาไหมจะเต้นแบบคอยเนี่ยจะเต้นได้เลยอ่ะดนตรีมา
อ๋ออ๋อครับครับ
เป็นเสายืนอยู่ซื่อเสาเนี่ยยืนเฉยๆอ่ะดนตรีมา พอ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  อ่า
ผมบ่ค่อยเต้นเป็นปานใดครับ
เต้นว่าเป็นเจ้าเป็นเสา
อ๋อครับครับครับ
เป็นเสา ปลายเป็นโคโยตี้ลูก อะไรก็ได้เต้นไปเถอะ นิดหน่อยนิดหน่อย ดนตรีมา เอาละพอพอพอ เออ เอาใจหลับ ครับ พี่น้องก็ได้ดูโคโยตี้แล้วนะครับนี่คือโคโยตี้
ครับผม